ต่อเลย
ตัดเลยนะจ๊ะ ไม่รอแล้วสะบัดกันต่อไม่รอแล้วจ้ะ
อันนี้เหมือนมัน ซูมออกอ่ะ เสื้อขาว
หมายในตำนาน
เสื้อขาวตั้งเบลเลอร์นี่จะหมดแล้วเหรอเหลือแค่นี้เหรอ
เหลือ10 โลก
ว้า ว อ้าวลูกค้าเอวยืดคอตตอนนะไปอย่างรวดเร็วนะคะวันนี้เดี๋ยวหนูเปิด3เนาะ วันนี้มีขึ้นของหลายคันหนูเปิดไวนิดนึงนะคะลูกค้า
เรียนไหม
ไม่ต้องเล่นก็ได้นี่ลูกค้ารู้อยู่แล้วลายๆอย่างเงี้ยลีนิน เนี่ยลีนินไม่เล่นนะบอกโสภาไม่เล่นนะแต่หยิบให้พี่ดูก่อนเลย
โอ้ เนี่ย
อย่างเงี้ยลีนินพี่จ๋า พี่ไปนับกันเอาเองนะใครรับลูกรีวิวหนูเปิดลูกเดียวนะคะเพราะว่าวันนี้ ไปหมดแล้วจะหมดแล้วเนี่ยพวกนี้คือลีนินหมดเลย
มีเสื้อสก๊อตแขนยาวไหมคะ
เสื้อสก๊อตแขนยาวไม่มีจ้ะลูกค้าค่ะนี่นะนี่ลีนินหมดเลยนะ เนี่ยเนื้อลีนินหมดเลยนะคะ
ฝ่ายตำนาน เพชรเนม
ประมาณ2 เดือนเข้าที
ทำใจได้เลย
ใช่ทำใจได้เลยพี่ต้องน้องขยับไม่เห็นเลยอ่ะไม่เห็นไหมทางน้อง บอกให้มันมาช่วยทำงาน
เลนิน
ไม่ออกมาเลยสองอ้วน ก่อนไปแล้ว
ไหลออกเลย
เดี๋ยวว่าแต่ไม่ออกมาเลยให้ไปที่นู่นยังไม่มีใครรับเลย
ไม่สนใจด้วย
ไหลออกเลย
<laughs>
ถามส่วนตัวก็ไม่อ่านถามในกลุ่มก็ไม่อ่านไม่มีใครเอาเลย เสด็จพ่อก็เงียบอ่ะ
ดีคือ
คิดเอาแล้วกัน
ลูกค้าคะ ลินินเพียบอยู่แล้วตัวนี้เป็นคอตตอนนะคะ
ฝ่ายเชอรี่
ไม่มียีน
อันนี้ฝ่ายเชอรี่นะ
น้องเชอพี่จ๋าประมาณ 2-3 เดือนเข้าทีนะสำหรับน้องเชอนะลายๆอย่างนี้คือลินินแน่นอนมีทั้งลินิน 100% ลินินผสมเลยอนเนาะอ้าวลูกรีวิวเหลือ 2,600
เลนิน นี่เลนิน
คือตอนแรกอ่ะหนูก็จะพยายามเร่งเปิดแต่ว่ายอดไหลแบบ น้องยืนตรงใช่ไหม
ตรงค่ะ
เนี่ยตรงไหม หรือตรงนี้
แล้วแต่ว่าเราจะเอาอันไหนเป็นหลัก
ลูกค้าน้องเป็นคอตตอนจ้ะเอวยืดเอวเชือกเอวยาวเอวผูกหญิงใส่ได้ชายใส่ได้ ตอบได้พูดได้อ่ะปูเลย
เอาไปเลย
นี่ลูกค้ากระเป๋าข้างโคตรเท่ นะบางตัวผู้ชายก็ใส่ได้ ผู้หญิงก็ใส่ได้
เลนินอับดุล
เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว
2,700
2,600 กระสอบใหม่ 2,800 บาทเองที่ผู้ชายใส่
ช่วงนี้ช็อต
ช็อตอีกแล้วโสภา ช็อตเก่งเหลือเกินเนี่ยค่ะ เอาเลย เอวยืดตอนนี้ลูกค้าเอวยืดทั้งโกดังอ่ะตอนนี้เข้ามาปุ๊บออกเข้ามาปุ๊บออก
เอ๊ะ
เอาจริงๆอ่ะคอตตอนเราเหลือกี่ลูก
อีกาลุ้นล้วนลูกหนึ่ง
อ้าวหลงมาลูกนึงเหรอ
ไม่หลุด
หลุดจองเหรอ
จบ ตอนนี้เรือ
หากีก้าไม่ได้ลูกค้าค่ะ
เชอรี่ 4ลูกรวมลูกนี้
เชอรี่เหลือ4 ลูก
ใช่อีกาหนึ่งลูกได้หมด
อ่ะ
สดชื่น
งอกแล้วลูกค้าค่ะ คือมันหมดไวเพราะว่ามีลูกค้าที่เขารอบางทีอันนี้ลูกเนี่ยลินินเนี้ยลูกค้านี่ลินินนะพี่โสภาจับก็ลินิน
เออเช้าได้ไปกับเขาปะ
ไม่ได้นับเลยพี่เนี่ยเหมือนพี่นับเอา
เลนินจ้า
ลินินอ่ะปกติอ่ะกระสอบเนี้ยประมาณ30อ่ะต้องมี
นี่ นี่นี่นี่
หนูโชว์ไปกี่ตัวแล้วไม่รู้
โอ้ย
นี่แบบไม่เล่นนะแบบไม่ได้เล่นแบบนับให้พี่ดูเนาะแต่คือลินินออกฉ่ำอยู่แล้วเนาะอีก้าเชอรี่เขาแบบมีแน่นอนลูกค้าประมาณนี้
ไม่ผิดหวังเลยนะจ๊ะ
จะบอกว่าเขาจองกันเยอะแล้วนะลูกค้ามันถึงได้เหลือแบบไม่เยอะแล้วนะลูกรีวิวหนูเปิดลูกเดียว แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเหลือให้เปิดแล้ว ไม่เกินวันนี้หมดแน่นอนนะคะสำหรับป้ายนี้
ไปไม่เช้าแล้ว20 โลก
ไปมาเท่า20 ลูกเป็นไงลูกค้า คือบางทีลูกค้าเหมาคันอ่ะเขาเก็บงานหมดเลย
วันนี้ เมาคันไป 100 ลูกแล้วฮะมันแล้วแต่ครับ แต่ลูกค้าสะดวกก็จัดไปเลย
ใช่ ลูกค้านะคนไหนแบบรอแล้วชอบนะ
เลนิน
ใครยังไม่เคยลองป้ายนี้แนะนำนะครับลูกค้า
ต้องลองต้องลองเท่านั้น จริงๆ อุ๊ยแม่ได้ยินเสียง อีสีนี้ก็สวยนะสีกรมพี่ผู้ชายใส่ได้ตัวนี้เป็นลินิน
เขาไม่ได้ยินป่านนี้เขาบอกว่าไม่ได้ยินแล้ว
ใครจะรู้เพราะเมื่อวานไลฟ์ตั้งนานไม่มีเสียงยังมีพี่ต้องดูเสียงให้น้องหน่อยนี่ก็ลินิน
ไม่ได้เสียบตูดไง
ดูเสียงไม่ได้ค่ะเพราะว่าเปิดเพลงอยู่
เหมือนกันเลยนี่ก็สองเครื่องเหมือนกันเลย เครื่องใครตัวเล็กเช็คหน่อยสิ นี่ก็ลินินลูกค้าค่ะ
อับดุลเอ้ยเลนิน
ลูก ตัวไหนมีลายอ่ะส่วนใหญ่ก็เป็นลินินอยู่แล้วเป็นลินินผสมเลยอนนี่ก็ลินินลูกค้า
อับดุล นี่ก็เลนินนะเนี่ยนี่เลนิน อันนี้เลนินนะจ๊ะอับดุล
นะหนูไม่ลื้อนะเนี่ยนี่ขนาดหนูไม่ลื้อนะ เนี่ยแม่เนี่ยโอ้โห
ขนาดไม่ลือนะ
เออ
ขนาดนี้แล้วถ้าลือขนาดไหน
เนี่ยนี่ขนาดนะเนี่ยโอ้โหแล้วมันอยู่ข้างในแอบซ่อนทำไม
เสียงพี่เปิ้ลไม่ได้ยินค่ะ
แม่ ไม่ได้ยินเห็นไหมไม่ได้ยินเสียงพี่ใช่ป่ะ
ยังไม่ได้เปิดเปล่า
เปิด อีกเครื่องนี้ไม่ได้ยินแน่เลย
ไหนดูดิ
โหลโหลโหลพี่โต้งไปเสียบตูดน้องใหม่
ตูดไหน
ตูดเนี่ยแหละค่ะใช่ป่ะเปิดเฟซใช่ป่ะ ลินินเยอะมากนี่หนูโชว์ไปกี่ตอนแล้วไม่รู้นะ ยูมเนี้ยมีประมาณ10ตัวโชว์ไป3รอบก็30ละตีไปกลมๆได้ยินเสียงยังเอ่ย
ไม่ได้ยิน
โลโลโลมันคืออันไหนอะ เอามาเสียบทุกอันเลย
เอาหนึ่งไปก่อน ไม่เอานี่ไปก่อน
เสียบทุกอันนั่นแหละเสียบหมด
ไอซี จะยินละ
ได้ยินยังลูกค้าค่ะตัวนี้เป็น cotton เอวยืด cotton ป้ายเชอรี่น้องเป็น cotton ลินินค่ะ ใครชอบลินินจัดไปใครชอบลินินจัดไปเมื่อกี้ไปหลายตัวแล้วนะ เมื่อกี้ไปหลายตัวแล้วนะ
มันรีเลย์มันรีเลย์
คะกระสอบหนึ่งประมาณ150ตัว140 150ตัว45กิโลใครสาย cotton สายลินินจัดไปเลยลินินคือเยอะมาก
มันร่วงเมื่อกี้มันร่วง อับดุลเนยเลนิน
ลินินคือเยอะมากๆจริงๆ
อับดุลเนย
มีทั้งชายทั้งหญิงค่ะน้องเป็นเอวยืดเอวยางเอวเชือกเอวผูกลูกค้าดูดีสีหวานเจี๊ยบชมพูไหมล่ะ
โอ้สีวางเทียบ สีแดง
ชมพูมาไหมล่ะลินินเนี่ยนี่ก็ลินินลูกค้านี่ก็ลินินเนี่ยลินินทั้งนั้นเลยลูกค้าดูแต่เนี่ยหนูหยิบขึ้นมานะ
แดงไว้ก่อน ลายโชว์ลาย
cotton ก็มีเดี๋ยวโชว์ cotton บ้างเดี๋ยวน้อยใจ ต้นชมพูค่ะ เป็นขามาม่า เนี่ยลูกค้าเนี่ยลีนินสีเขาเรียกสีอะไรสีโอนตินเหรอ เนี่ยลีนินลูกค้าลีนินมันจะมีทั้งลีนิน 100% และลีนินผสมเรยอนเนาะ เอาเป็นว่าใครเล่นป้ายนี้เอาเลยแล้วลูกรีวิวหนูเปิดลูกเดียวเท่านั้นกระสอบใหม่เหลืออีก 2-3 ลูกนะคะ ในระหว่างนี้หลังบ้านรับยอดกันหรือยังหนูก็ไม่รู้ลูกค้าชอบนะจัดหลังบ้านนะคะทักแอดมินได้เลยนะคะก้ามีหลุดจอง1ลูกด่วนจ้ะ กีก้ามีหลุดจอง1ลูกเมื่อวานมีลูกค้าถามเยอะเลย
ขอกันจัดจะประหยัดทำไมลูกค้า
เชอรี่เนี่ยลูกค้า2 เดือนเขาเข้าที น้องเชอเนี่ยเขามานานมาก
3 วันมาพรุ่งนี้ก็มานะจ๊ะ
นี่ นี่ เอว
นี่คาโก้
ดึงดึง นี่ลูกค้าดู
อับดุลเน่ลินิน
เอาเลยอยากให้เอาเพราะว่าตัวเนี้ยนานมากกว่าจะมาแล้วก็ลีนินเยอะอยู่แล้ว
นี่ เฮ้ย
ถ้าพี่ๆชอบ
เด็กกูมาแล้วเว้ย
อะไรวะ
ใจวาง
เฮ้ยแปะไปไหนมาไปนอนอีกแล้วเหรอเดี๋ยวนี้อู้นะ
แอบนอนเดี๋ยวนี้นอนเก่งแปะอันนี้
นี่ ลูกค้านี่อ๋อเนี่ยเห็นไหมอันนี้ของเขียนของผู้ชาย
โชว์ไปแล้วมาทำไมลูก
เขียนของผู้ชายเลย ถ้าเป็นแบรนด์แบบนี้เราเขียนของผู้ชาย
อับดุลมาแล้วเว้ย อับดุลหายอีกแล้ว
อย่างเงี้ยที่ผู้ชายทำงานได้ นะคะใส่ทำงานได้น้องเป็นคอตตอน เนี่ยลีนินเนี่ยอยู่ข้างล่างเมื่อกี้เราเล่นไปรอบ3 รอบแล้วนะลูกค้าที่เราหยุ่มไปอ่ะ
ไปเล่นแบบผมเล่นมั่ง
หยุ่มนึงอ่ะประมาณ10 ตัวได้ ลีนินกลมๆนะ
เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่
คือกระสอบหนึ่งอ่ะหนูยืนพื้นเลยว่ามันประมาณ30 ตัวนะลีนินอ่ะลูกค้า
30 ขึ้นไปลงมาแล้วแต่นะจ๊ะ
ประมาณนะลูกค้าแต่ต้องมีนี่
นี่อับดุลเอ้ย
ค้าหาเลย มีลูกกุ้ง 1 ตัว
อับดุลเอ้ย
2 ตัว
โอ้โหอับดุลอยู่ข้างล่างหมดเลย
มั่นใจว่าสวย มันอยู่ข้างในเพราะเราลื้อไปแล้วไงเมื่อกี้เนี่ย
นี่ อับดุลอยู่ข้างล่างอ่ะ เลนินนะจ๊ะ
ลูกค้าลีนินนะหยุ่มมาให้ลูกค้าดูเนื้อใกล้ๆ
โอเค ดูเยอะเสียตาเลยฮะ
ตาสวยดีเอาไปเลยค่ะ
เลนิน
สีเขียวชา อันนี้ลูกค้าอันนี้มันเป็นสีเขียวชาน่ารักนะถ้าใครชอบแบบเขียวมัทฉะ
เลนิน
ตารางอย่างเงี้ยน่ารัก
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผสมเรยอนเป็นคาโก้ของ
เลนิน
H&M เขียวมัทฉะ อันนี้ของวาซาบินิ้ง Made in USA เออเก๋เนาะ
เลนิน
ไม่เคยเห็นแบรนด์นี้เลยอ่ะ อันนี้ก็เขียวเหมือนกันแต่ผสมเรยอน
ตวนกระตวน
ลีนินผสมเรยอน อันนี้พี่ผู้ชายใส่ทำงานได้เลยค่ะลูกค้าผ้าไม่หนาด้วยนะถ้าเป็นแบบว่า
แนวของผู้หญิงไง
กางเกงแบบคอตตอนที่แบบเหมือนเวสพอยต์ผ้ามันจะหนากว่านะคะ
นี่
บางทีพี่ผู้ชายแบบอากาศร้อนบางทีเขาก็ไม่ค่อยชอบใส่นึกออก
ไม่เหลือใส่หมด
ของฟรีใส่หมด อ้าวลูกค้าเอาเลยตัวละตัวนี้นะ ตัวรีวิว 2,600 กระสอบใหม่เหลืออีกไม่เยอะแล้วนะคะลูกค้า อ่ะอันนี้มา
ลิน ลินินโอ้โหลินินอีกแล้วเหรอ
เห็นปะลินินอยู่ล่างตรงนี้เอาไปเอาเมื่อกี้ไปหยิบหยุมแล้วนี่
นี่ นี่ยุ่งแล้วนะ
เอ้ย โอ๊ย
อะไรเนี่ยลูกค้าจะช้าลูกค้า
ลูกค้า
ช้าอดเลยนะนี่
นี่ โอ้ยดูเปิดให้ดูนะแม่รีบเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่ข้างล่างนู่นพอเดี๋ยวมันลวก
หรือยัง เดี๋ยวเอาใหม่เนาะ
นี่อาบดูเลยเอ้าลวงแล้ว
เผื่อมีเก็บตกให้แต่เอาเลยนะคะลูกค้า
เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว 2,600 กระสอบใหม่ 2,800
2,600 จ้าเลนินเยอะมากไม่ผิดหวังลูกค้า
นี่คาโก้
ไม่เละไม่มี
กระสอบใหม่เหลือไม่เยอะละเพราะลูกค้าเหมากันไปหมดละค่ะเอ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
แควนมันชอบไปลาม
ไอเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรวะก็อยากรู้แล้วลอง
เป็นสไตล์ ผมก็มีในกระเป๋า
เกี่ยวกุญแจใช่ปะ
คือสไตล์นี่แหละ
ไอ้ลูกค้าตัวนี้ลินินเขียว
295 จ้ะ
ของไม่ใช่เลยโอเนวี่ลินินเขียวค่ะ
หอมมาก เลนินเคี้ยวขี้หมาอ่ะเหมือนกันเลย
ลินินอ่ะลูกค้าเขียวที่มา เนี่ยโอเนวี่ปะ
ใช่
โอเนวี่ลูกค้าคู่
โอนาวี
ลินินอ่ะลูกค้าถ้าไปรีดหน่อยหน้ามันจะกว้างแบบนี้นะบางทีลินินผสมเลยอนอ่ะมันย่น เนี่ยหนูคลี่ให้พี่ดูเห็นไหม
ดูนี่
ขามันจะกว้างแบบนี้นะเวลารีดแล้วอ่ะบางทีพวกเราสะบัดกันมันไม่ไปเนาะ
สิ
ถ้าไปรีดอ่ะหน้ามันจะกว้างแบบนี้แล้วผ้าก็จะมันเงาเลย
เลนิน
ผ้าก็จะมัน
มากดหัวใจ
12%
เงา
ให้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะใครส่งหัวใจให้หนู
โอ้
ไหมพรมแขนสั้นมีไหมคะ
ไหมพรมแขนสั้นเจอกันวันอาทิตย์นี้ลงตู้สดๆพี่วันนี้โคตรเท่เลย
เอ้ยของพี่เอามาจากห้องเมื่อกี้นี่แหละ
สายเดินป่าสายแบบกันจอมพลังที่แบบว่าอยู่ช่วงนี้เป็นประเด็นอยู่นะ
ยา
ติดแฮชแท็กได้ปะ ไม่ได้เหรอ
ติดแล้ว โดนแล้ว
ช่วงนี้นี่
แค่ไอ
ที่เขาใส่อย่างเงี้ย
ซาร่า
ซาร่า
เลนิน
ลินินซาร่า
อันนี้ของผมเอามาจากห้องนั้น เมื่อกี้วิ่งเอาไปเอาเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยนะลูกค้าดูกันเอาเอง
โอ้ยลายพานนี่สวยนะ
สวย
ใส่ไปเลย
เนี่ยลีนินอีกแล้วโสภาหยิบได้หมดนี่ก็ลีนินลูกค้า
โอ้ลินินเยอะเว้ย
อย่างเงี้ยลีนินผสมเลยอนส่วนใหญ่จะเป็นลายนะคะ ในหนูให้ดูส่วนผสมก่อน ไม่มี
นี่ผู้ชายผู้หญิงอะใส่ได้หมดชุดชื่นเอ้า
เนี่ยอย่างเงี้ยพี่เห็นมันย่นนะหนูดึงขาพี่ดู พวกเนี้ยมันต้องรีดให้ดูหน้ากว้างของมันเนี่ยหน้ากว้างของขาประมาณอย่างนี้เลยนะคะแต่เวลาหยิบออกมามันลู่ๆยู่ๆเนาะ
กระดู กระดู
รีดมันจะเป็นอย่างนี้หน้าเนี่ย ขาก็จะเป็นขากระบอกแบบนี้ นะ
อะไรวะ โอ้ย
อุ้ย
ตายอ่ะ
ล้วงหาตังค์กันทุกวัน
ไม่ได้ลูกค้าช่วยช็อตนะ
เอาหมด
เอาหมด
ล้วงอะไรเจอเอาหมดลูกค้าค่ะ
เมื่อกี้จับปั๊บลื่นๆหน่อย
นี่คาโก้
โอ้ยคาโกโอนาวีนี่ โอ้โหสีคอตตอนเนี่ยขาวโบ๊ะ
อันนี้ของแลนเอ็น แลนเอ็นคอตตอน อย่างนี้หนูเห็น ลูกค้าอย่างเงี้ย ญี่ปุ่นกับเกาหลีชอบใส่
สวยนะ
ลินินชมพูมาสิ ชมพูกีบบัวมะที่เขาบอกกันอะ
ฟ้าฟ้าฟ้า
เนี่ยลูกค้าอันนี้ลินินผสมเลยอน
โคตรใหม่เลย
สีนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่น้องเป็นลินินชมพู อ่ะพอแล้วลินินเลยลูกค้าเห็นไหมเวลาหนูหยิบขึ้นมาถ้าเป็นลินินผสมเลยอนมันจะย่นอย่างเงี้ย ต้องไปรีดนะรีดให้หน้ากว้างแบบนี้นะน้องก็จะเป็นทรงขากระบอกกว้างนะคะลูกค้าสวยมาก อุ้ยตายแล้วดูจนจบไลฟ์ลูกค้าไม่เอาหรอไม่น่าเชื่อนะ
เดี๋ยวก็ แย่งกันอีก
มาแย่งกันตอนหลังนะลูกค้าอ่ะดูเนี่ยตรงเนี้ยเนื้อลินินเลยเนี่ยลินินทั้งปืดเลย
ล้วนๆ
ทั้งปืดเลยจ้ะ สวยมาก
อันนี้ก็เลนินล้วนๆนี่
นี่ขนาดยังไม่รีดนะลูกค้า
เลนินล้วนๆตรงนี้นี่
นี่ก็ลินินลูกค้าดู
นี่
ลินินไปทั้งปืดเลยนี่
มองไม่เห็น
นี่ลินินนี่ ลินินนี่ นี่ ว้ายฉ่ำ
เลนินปื๊ดเลย
อ่ะป้ายเชอรี่นานๆมาทีลูกค้าใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยจะส่งวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ